มาแล้วล็อกขาวฟ้าบันดาลก่อสร้างสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีภารกิจวิ่งร่วมกับฟ้าบันดาลก่อสร้างแบบเต็มทีมครับผมไปแล้วครับหนุ่มขวัญ และนี่ก็คือทางเข้าบ่อดินนะครับโอ้โหค่อนข้างปราบเซียนเลยครับ ต้นยูคาลิปตัส สองข้างทาง ไปแบบเฉียดฉิวกันเลยทีเดียว มาแล้วครับเสียทวิน จุดนี้ก็จะมี Sunny เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ นะครับ ซึ่งควบคุมโดยป๋าการจะยืนประจำบ่อ เราอยู่กันที่บ้านขามพิมายตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็พายอดขุนทรัพย์มารับจ็อบ เป็นงานเสริมไหล่ทางครับ ชุดใหญ่ของทีมงานฟ้าบันดาลส่วนหน้างานที่เทก็จะเป็นป๋าเจาะอีกคันเนี่ยยืนอยู่ นี่ปล่อยตัวแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า พี่แต้ม มาด้วย มีพี่แต้มมี ตี๋เล็กเสียอัน เสีย เสียเจม แล้วก็หนุ่มขวัญนะครับรถของทีมงานฟ้าบันดาล สายบรรทุกส่วนใหญ่จะเป็นรถร่วมหมดเลย เดี๋ยวไปดูที่เทกัน มาถึงแล้วนะครับหน้างานที่เท ต้องถอยยาวเข้าไปครับ เป็นถนนดิน ก็เสริมความกว้างนะครับไหลทางขยายออกไปอีก มีป่าเจาะแหละยืน อยู่หน้างาน สองหนึ่งห้าสี่อีกคันครับ เอาตั๋วไปให้ป๋าเจาะก่อน
ผู้ใดอยู่บัญชีขาย
เถ่าแก่ฝากมาให้เด้เฮ็ดจังไหนล่ะ
เอาเอาเอาไปเอาไปได้ยักเที่ยวเร็ว
นี่กระเทียวแรกด้วยมาเที่ยวแรกไหม
เอา เอา
เดี๋ยวจักซี่หาเที่ยวที่มาถามเอาเที่ยวนึงก็ได้ดอก
เอออะไรได้
เจ้าขึ้นลงขึ้นลงเที่ยวละ ชุดเที่ยวมันก็ตายตัว
เออ
เขาขยายไปแบบนี้สิ
เออดูละ
จักโลไกลปานไหน
สามร้อยกว่าเมตร
สามร้อยเมตร
เกือบสี่ร้อย
อ๋อ อ่ะโอเค
ได้ตั๋วไปละ
ได้แล้วไปครับถอยยาวจนกว่าจะมีที่กลับรถอีก ค่อยเดินหน้ามามากลับข้างใน นี่คือจุดเริ่มต้นครับ เอาถอยยาวไปแต้ม ทางออกก็หลบ หลบก่อนครับรอก่อน เสียเจม
เบิ่งเบิ่งมันมารถแบนรถยางแบนตัวนั้น
นี่ อันนี้คือหนุ่มขวัญฟ้าบันดาลนะครับรถฟ้าบันดาลคันนี้ ตัวจี๊ดณช่วงเวลานี้ คราวนี้ก็เดินหน้ามาแล้วครับ
อย่าบอกว่า อย่าบอกอย่าบอกว่าเปล่าบอกปืนด้วยไทยคลิป
หนุ่มขวัญหนุ่มขวัญอย่านะอย่านะหนุ่มขวัญ
กลัวได้ยินไปในในใน
โอ้โห
ในคลิปเขานะ
โอ้ ไม่มีอะไรครับแค่โอ้โหเฉยๆครับ เอาละเทครับหนุ่มขวัญ เนี่ยเราลงมากลับลำใน
จ้าจ้า สวัสดีค่ะ
ทุ่งนาเลย มีจังหวะก็ไปเรื่อยๆครับเทถอยหลังไปเรื่อยๆ นี่
โอ้โหเดี๋ยวจะเขียวละตี
สามเที่ยวนี้
แมน ดินไปตาไปบากดีเนาะ ใส่หนาว่า หนูควันจะพอ
บี้บี้บี้หนุ่มขวัญก่อนบี้หนุ่มขวัญก่อน
แล้วก็ลักเซ่ใส่เหรอ แต่ผู้ใดเรามาแจกตัว
อ่า ลูกน้องเพิ่นแล้ว ไปแล้วโอ้ลงน้ำก่อนลูกพี่ลูกพี่ลงน้ำก่อน ได้หาตัวเดียวนี่แหละครับ
มันยางอยู่เด้ออย่าฝ่าถอย
เอาเอาเอา
ดับโลกสุดบ่ล่ะ
สุด ถึงคิวเราเทครับนี่ ปลาจออยู่ในกระจก
นี่รถอันพี่นางกินบ่
เดี๋ยวครับลงไปกลับรถตรงนี้ครับ
รถดับต้องแยกกันก่อนเด้อ เอออันอยู่นี่มาส่ง
จวดต่อ หลบทางให้เสียอัน เข้าไปแล้วครับ ไปครับ พี่แต้มมาแล้ว ให้ตัวโลกทางนั้น <laughs> แม่ยิ้มแป้เลยครับ ดูก่อน <laughs> ตกหลุมเองโอ้ โอ้โห
บางห้องไปที่ล่ะเป็นหัวหลาดเบิ่ง
<laughs>
มูลเบิดฟ้าเขา
เบรกไม่อยู่นะครับจังหวะขึ้น <laughs> หายเลย ฮะ บ้า โอ้เกือบไปครับ <laughs> เสียอันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยติ
ถอยลงท่านติ ไปเบิด
ถ้าลงฝั่งนี้นะคว่ำเลยเมื่อกี้
มันเสียหลัก มันมาเบรกจูจ้ากัน
จังหวะขึ้นไปนะครับเมื่อกี้นี่ หนุ่มขวัญนี่ขึ้นไปแล้วเราก็มามันเป็นโค้งพอดี เจอจ้ากันพอดีครับหนุ่มขวัญเบรก เบรกแล้วไปอยู่ครับไหลลงมา
หัวล้อเฉย
<laughs> หนึ่งสอง สามสี่ไปหมดเลย
ไปต่อได้เสยหัวเสยเนาะ
เบียงไหนเห็นไหมเห็น เห็นเบียงไหนบ้างหัน ตามเล่ามาเบิดเลยติ ไปถ่ายคลิปไปวะ <laughs>
ข้าจะตกใจเนาะ
เออ
ไปหลบ
<laughs>
ไป โอ๊ะโอ๊ะ
เอาเอา โอ้หวาดเสียว หวาดเสียวกับหนุ่มขวัญ โล่งเลยครับ